วันนี้จะพามาเรียนวิธีการบอกเวลาในภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย ชั่วโมงภาษาอังกฤษเรียกว่า hour ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าจิ นาที ภาษาอังกฤษเรียกว่า minute ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าฟุง การอ่านเวลาที่เป็นชั่วโมง มันจะมีคำศัพท์ที่ใช้ในการช่วยในการอ่านนะคะ คำแรกก่อน AM AM ก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยง
午前、午前。
PM หลังเที่ยง หลังเที่ยง
午後、午後。
Morning morning ตอนเช้า ตอนเช้า
朝、朝。
Evening evening ตอนเย็น ตอนเย็น
夜、夜。
Night time night time เวลากลางคืน เวลากลางคืน
夜の時刻、夜の時刻。
ค่ะ ถึงเวลาการอ่านเวลาแล้วนะคะ เริ่มจากที่ 6 โมงเช้านะคะ It's 6 a.m. It's 6 a.m. หรือเราจะพูดได้ว่า It's 6 o'clock in the morning. It's 6 o'clock in the morning. 6 โมงเช้า 6 โมงเช้า
午前6時、午前6時。
It's 7 a.m. It's 7 a.m. 7 โมงเช้า 7 โมงเช้า
午前7時、午前7時。
It's 8 a.m. It's 8 a.m. 8 โมงเช้า 8 โมงเช้า
午前8時、午前8時。
It's 9 a.m. It's 9 a.m. 9 โมงเช้า 9 โมงเช้า
午前9時、午前9時。
It's 10 a.m. It's 10 a.m. 10 โมงเช้า 10 โมงเช้า
午前10時、午前10時。
It's 11 a.m. It's 11 a.m. 11 โมงเช้า 11 โมงเช้า
午前11時、午前11時。
It's noon. It's noon. เที่ยง เที่ยง
正午、正午。
มาถึงช่วงบ่ายแล้วนะคะ It's 1 p.m. It's 1 p.m. หรือเราอาจจะพูดว่า It's 1 o'clock in the afternoon. It's 1 o'clock in the afternoon. บ่ายโมง บ่ายโมง
午後1時、午後1時。
It's 2 p.m. It's 2 p.m. บ่าย 2 โมง บ่าย 2 โมง
午後2時、午後2時。
It's 3 p.m. It's 3 p.m. บ่ายสามโมง บ่ายสามโมง
午後3時。午後3時。
It's 4 p.m. It's 4 p.m. บ่ายสี่โมงเย็น บ่ายสี่โมงเย็น
午後4時。午後4時。
It's 5 p.m. It's 5 p.m. 5โมงเย็น 5โมงเย็น
午後5時。午後5時。
It's 6 p.m. It's 6 p.m. 6โมงเย็น 6โมงเย็น
午後6時。午後6時。
It's 7 p.m. It's 7 p.m. หรือเราจะพูดได้ว่า It's 7 o'clock in the evening. It's 7 o'clock in the evening. หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่ม
午後7時。午後7時。
It's 8 p.m. It's 8 p.m. สองทุ่ม สองทุ่ม
午後8時。午後8時。
It's 9 p.m. It's 9 p.m. สามทุ่ม สามทุ่ม
午後9時。午後9時。
It's 10 p.m. It's 10 p.m. สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม
午後10時。午後10時。
It's 11 p.m. It's 11 p.m. ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม
午後11時。午後11時。
It's midnight. It's midnight. เที่ยงคืน เที่ยงคืน
午前0時。午前0時。
It's 1 a.m. It's 1 a.m. หรือเราจะพูดได้ว่า It's 1 o'clock in the morning. It's 1 o'clock in the morning. ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
午前1時。午前1時。
It's 2 a.m. It's 2 a.m. ตีสอง ตีสอง
午前2時。午前2時。
It's 3 a.m. It's 3 a.m. ตีสาม ตีสาม
午前3時。午前3時。
It's 4 a.m. It's 4 a.m. ตีสี่ ตีสี่
午前4時。午前4時。
It's 5 a.m. It's 5 a.m. ตีห้า ตีห้า
午前5時。午前5時。
ค่ะมาถึงการอ่านนาทีนะคะ สิ่งที่ต้องจำคำว่านาทีบางทีเขาก็ออกเสียงเป็นฟุง บางทีก็ออกเสียงเป็นปุง ขึ้นอยู่กับจำนวนนาทีนะคะ ถ้า2 5 7 9 จะออกเสียงเป็นฟุง แต่ถ้าเป็นเลข 1 3 4 6 8 10 จะออกเสียงเป็นปุงค่ะ จำง่ายๆคือเลขคู่ที่ไม่ใช่2ออกเสียงเป็นปุง ค่ะมาดูคำแรกเลยค่ะ one minute one minute 1นาที1นาที
1分、1分。
Two minutes 2 minutes 2นาที2นาที
2分、2分。
Three minutes 3 minutes 3นาที3นาที
3分、3分。
Four minutes 4 minutes 4นาที4นาที
4分、4分。
Five minutes 5 minutes 5นาที5นาที
5分、5分。
Six minutes 6 minutes 6นาที6นาที
6分、6分。
Seven minutes 7 minutes 7นาที7นาที
7分、7分。
Eight minutes 8 minutes 8นาที8นาที
8分、8分。
Nine minutes 9 minutes 9นาที9นาที
9分、9分。
Ten minutes 10 minutes 10นาที10นาที
10分、10分。
ค่ะเดี๋ยวข้ามไปเลยนะคะ 15 minutes 15 minutes 15นาที15นาที
15分、15分。
20 minutes 20 minutes 20นาที20นาที
20分、20分。
25 minutes 25 minutes 25นาที25นาที
25分、25分。
30 minutes 30 minutes 30นาที30นาที
30分、30分。
35 minutes 35 minutes 35นาที35นาที
35分、35分。
40 minutes 40 minutes 40นาที40นาที
40分、40分。
45 minutes 45 minutes 45นาที45นาที
45分、45分。
50 minutes 50 minutes 50นาที50นาที
50分、50分。
55 minutes 55 minutes 55 นาที 55 นาที
55分、55分。
ค่ะ ต่อไปเป็นประโยคตัวอย่างนะคะ ประโยคที่ใช้ถามเกี่ยวกับเวลา What time is it now? What time is it now? ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กี่โมง
今何時ですか？今何時ですか？
ค่ะ ตัวอย่างแรกเลยนะคะ It's 7 a.m. It's 7 a.m. 7โมงเช้าค่ะ 7โมงเช้าค่ะ
朝の7時です。朝の7時です。
ค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ It's 8 p.m. It's 8 p.m. 2ทุ่มค่ะ 2ทุ่มค่ะ
夜の8時です。夜の8時です。
ค่ะ It's 9:20 in the morning. It's 9:20 in the morning. ตอนเช้า9โมง20นาที ตอนเช้า9โมง20นาที
午前9時20分。午前9時20分。
It's 3:10 in the afternoon. It's 3:10 in the afternoon. บ่าย3โมง10นาที บ่าย3โมง10นาที
午後3時10分。午後3時10分。
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
バイバイ。またね。